เออ อ่ะ กินละ ครับ ขอถวายนม
ชยสิทธิ ธนัง ลาภัง โสตถิ ภาคยัง สุขัง พลัง สิริ อายุ จะ วัณโณ จะ โภคัง ชีวะสิทธิ ภวันตุ เต กะกุกัสสะ พุทโธ สัทธิมัตโต มหากะกุกัสสะ ธัมโม สัทธิมัตโต มหากะกุกัสโส สังโฆ สัทธิมัตโต อายุวัณณโก ธนะวัณณโก สิริวัณณโก ยสวัณณโก พละวัณณโก โหนตุ สัพพทา ทุกขา โรคา ภยา เวรา โสกา สันตุ จุปัททวา อเนกา อันตรายาปิ วินัสสันตุ จะ เตสะ ชยสิทธิ ธนัง ลาภัง โสตถิ ภาคยัง สุขัง พลัง สิริ อายุ จะ วัณโณ จะ โภคัง ชีวะสิทธิ ภวันตุ เต ยะถา วาริวหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสันตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ
การ